สวัสดีครับผมผมอาจารย์แบงค์โซโหนะครับเยาวชนทีมชาติปี สองห้าหกหนึ่ง วันนี้ผมจะมาทำหัวข้อการสอนเกี่ยวกับการงอแขนซ้าย ซึ่งการงอแขนซ้ายตรงนี้ครับมีผลต่อแนวสายตาเรานะครับ บางคนเห็นลูกขาวใหญ่กว่าสี บางคนเห็นลูกขาวเล็กกว่าสีทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ช่างเขาทำลูกสนุกเกอร์มาขนาดเท่ากันนะครับ ดูนะครับขนาดเท่ากันขาวและสี เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการงอแขนซ้ายที่ถูกต้องก่อนว่าเราต้องงอแขนซ้ายประมาณไหนหลายคนสงสัยตรงนี้มานานแล้ว ลองดูก่อนนะครับที่ถูกต้อง ผมแนะนำให้ช่วงข้อพับกลางของแขนซ้ายห่างจากคิวสิบห้าเซนนะครับ สิบห้าเซนด้านข้าง ถ้าแขนซ้ายเราห่างคิวตามนี้นะครับ จะทำให้มือด้านหลังห่างหน้าอกสิบห้าเซนลองดูที่กริปมือผมครับ จะเห็นได้ชัดครับ จะห่างกันสิบห้าเซนตามด้านข้างของแขนซ้ายข้อพับ ตอนนี้คางผมอยู่ตรงนี้นะครับ ลองดูก่อนว่าคิวผมมีกี่ศร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าเรางอแขนซ้ายถูกวิธีคางเราจะอยู่ตรงศรอันสุดท้ายพอดี อันนี้คือส่วนตัวคิวผมนะครับคิวคนอื่นอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ศรเจ็ด ทวนอีกครั้งครับด้านข้างสิบห้าเซน ด้านหลังสิบห้าเซน เราจะมีแรงส่งคิว อย่างนี้ตรงเกินไป หรืออย่างนี้ก็เยอะไป สิบห้าเซน ยังอยู่ศรอันที่เจ็ดนะครับเมื่อกี้ อ่ะทีนี้ผมจะลองงอแขนซ้ายเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเรางอแขนซ้ายเยอะเกินไป คางเรา จะเข้ามาใกล้ลูกขาวมากขึ้นจากอยู่ตรงนี้คางเราจะเขยื่อมขึ้นมาประมาณนี้ ประมาณศรอันที่เกือบเกือบอันที่หก แน่นอนครับพอหน้าเราใกล้ลูกขาวมากขึ้น เราจะเห็นลูกขาวใหญ่กว่าลูกสีทั้งที่ลูกทั้งสองมีขนาดเท่ากัน อ่ะลองดูนะครับ เห็นได้ชัดครับตรงแขนซ้าย งอเยอะเกินปริมาณ เห็นไหมครับพอเรางอแขนซ้ายเยอะเกินไป คางเราจะเข้ามาใกล้ลูกขาวมากขึ้นเมื่อกี้คางอยู่ตรงนี้ ทีนี้คางเราจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เข้ามาใกล้ไป พอไปหน้าใกล้ปุ๊บตอนนี้ผมเห็นขาวใหญ่กว่าลูกสีเยอะมาก โอ้ปวดลูกตาเลยครับตอนนี้เห็นขาวใหญ่กว่าดำเยอะมาก แย่เลยเมื่อกี้งอแขนซ้ายเยอะ ลูกดำกับลูกขาวเท่ากันแต่ผมเห็นขาวใหญ่กว่าดำเพราะใบหน้าเราใกล้ขาว หรือตรงกันข้ามบางคนเหยียดแขนซ้ายตรงเกินไป อันแรกสิบห้าเซนคางอยู่ตรงนี้ ถ้าผมเหยียดแขนซ้ายตรงเกินไปคางผมจะเข้ามาใกล้จำปาสีดำซึ่งทำให้ใบหน้าเราห่างจากลูกขาวมากเกินไป เราจะเห็นขาวเล็กกว่าลูกสี แน่นอนครับการเห็นขาว ใหญ่หรือเล็กกว่าสีทำให้มุมมองสายตาเราเพี้ยนเหลี่ยมแน่นอน ลองสาธิตนะครับเหยียดแขนซ้ายตรงไป ตอนนี้แขนซ้ายเหยียดตรง คางผมจะเข้ามาใกล้จำปาตรงนี้ ตอนนี้ผมเห็นขาวเล็กกว่าแดงเล็กน้อยนะครับ โอเคนะครับก็การงอแขนซ้ายมีผลต่อมุมมองสายตา แนะนำให้งอแขนซ้ายห่างจากคิวสิบห้าเซน นะครับทุกๆท่านจะเห็นขาวสีหลุมชัดขึ้น แล้วจะมีพลังในการส่งคิวด้านหลังสิบห้าเซน ลองนำไปซ้อมดูนะครับ ว่าดีขึ้นหรือแย่ลงมีอยู่สองอย่างขอบคุณครับ